ไม่ได้บอกอะไรแม่เลยหีมึงจะบอกไหมหีมึงจะบอกไหมเบล มึงจะเอาเรื่องอายป้าเขาเอา
หิวยังแม่
แม่จะยังไม่หิวเลยลูก
อ๋อเนอะจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอระวังนะ
มึงจะระวังจะแกล้งแม่เลย
โดนตบ
จะโดนตบหน้าเลยนะ
เบล แกล้งแม่เสียบพุงมันเลยแม่พูดอย่างเงี้ย เสียบพุงมันเลยแม่พูดอย่างเงี้ย
ขอโทษก่อน
เบล
ขอโทษก่อน
เบล
โอ้โห
อย่าทำเบลไว้มันว่า
ปล่อยไหลเลยแม่ปล่อย
อย่าไหลนะลูก
ปล่อยไหลเลยแม่ปล่อย
อย่าไหลนะลูก
โอ้ฉี่ฉี่ฉี่
ออก
พอแล้วพอแล้วแอมแอมแม่ฉี่จริงโอ้โห
มันไม่น่าตกแล้ว
โอ้คนที่ห้าม
คนที่ห้ามเป็นตัวการเลยมันอ่ะจะตบหน้าเลย
โอ้ย
เบล
กอดอกไว้เฉย
กอดอก
เกี้ยวกราดมาก
เอาไว้เฉยเฉยๆสวัสดีลูกสวัสดี
อันนี้คือวิธีที่เขา
ไม่ก็คือวิธีไอ
ไม่แค่ถามเฉยๆอะไรเรา อะไรเรา
มันไม่ได้นะลูกนะ มันระแวงแล้วตอนเนี้ย
แล้วแม่ก็
มันระแวงเออไม่รู้เรื่อง
มึงชอบ
มึงทำไมมึงชอบแบบนี้
ไว้มึงอย่างนั้น
มึงไอ้ไว้
ไว้ชุกควยชุกควยเลย ชุกควยชุกควยเลย ชุกควยชุกควยเลย ไอ้ไว้ไปชุกควย
ไอ้ไว้ควยควย อายเขา เบลจะทำเรื่องเขา สวัสดีลูก
อยู่นี่
มึงก็อยู่ตรงนี้
โอ้โห ทักทาย คนเฮียไอ้ลูกเฮียเออไอ้พวกลูกเฮีย ในวิธีแก้
จะทำวิธีแก้ไหม
ไม่ได้ถามเฉยๆว่าวิธีแก้ไม่ให้ตกใจทำไง
ก็หายไป
อ๋อ
เหมือนจิตมันหลุดพอจิต
แม่ต้องเกรงไว้ลูกแม่ต้องเกรงไว้ ต้องระแวง
เออ แกล้งแม่ทำไมอ่ะไม่ต้องแม่ไม่ต้องเก่งแล้วไม่ต้องเก่งแล้ว แม่ระแวงไปหมดแล้วเนี่ย
ระแวงพวกมึงระแวงพวกมึง
ระแวงพวกมึงระแวงพวกมึง แล้วเราจะพาไปกินข้าวนะ ย่านโชคชัยสี่ เราจะไม่คว่ำจานเขาใช่ไหม
ไม่คว่ำจานเขานะ
ไม่คว่ำไม่คว่ำโอเค
ไม่เอาไม่คว่ำโอเคโอเค พรุ่งนี้ลูกพรุ่งนี้
แก้วเนี่ยดูเป็นคนที่เรียบร้อยสุดแม่ไว้ใจคนนี้ได้
ดีลูกเป็น
บ้ากาม
ไม่ก็เดี๋ยววันไหนจะไปแล้วน้องก็บอกแม่กำลังเตรียมบ้านให้อยู่ ให้ลุยกันแบบเต็มที่
ได้เลยครับแม่
พี่เตยกับพี่ดาวก็เตรียมอาหารให้หนูเลย
ทะเลเลยนะ
ตามสบายเลยลูกตามสบาย
แก้วคุย
มึงจะคุย
แก้วคุย
มึงจะคุย สบายเลยลูกตามสบาย
แก้วคุย
มึงจะคุย
แก้วคุย
มึงจะคุย สบายเลยลูกตามสบาย เบล
โอ้แม่
น่าเกลียดมากเลย
เฉียบ
พวกจะเฉียบมาก
เฉียบ
พวกจะเฉียบมาก
เฉียบ
พวกจะเฉียบมาก
เฉียบ
มันจะเฉียบนะ มันจะเฉียบนะ
เฉียบนัก
เฉียบนัก
เฉียบไม่ได้นะเมื่อวาน มันก็ทำแม่นะบอกเบลอะ
ไม่แอบเลย
นั่งขี่รถไป มันก็ทำแม่
พี่ป้อมทำไมชอบแกล้งแม่
มันก็จะชอบแกล้งนิสัยเสีย
พูดอะไรก็พูดตามหมดเลย